ครับประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราจะลองดูนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เครื่องตัดหญ้าสั่งจากลาซาด้านะครับ ครับผมก็หัวโปรมาปกตินะครับไม่เสียหายนะครับ ดูครับน่าจะประมาณตรงแรงนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ครับ อะไรที่เหลือนะครับ ครับมีชุด ไก่กวงนะครับ หกเหลี่ยมนะครับ กระป๋องผสมน้ำมันนะครับครึ่งลิตรนะครับ มีจานเรียนตัดหญ้านะครับ แล้วก็ใบเต็มนะครับ12 นิ้วนะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ ครับบอมเครื่องใหม่นะครับ สโลไว้ก่อนนะครับ